เอาละผมจะต้องกดอะไรวะ
กดตัว F อะให้มัน รอคนโหลดอะยังมีคนโหลดไม่เสร็จเลย ที่มันจะมี
วอกกันแน่
ready อะ อันนี้มึงก็แบบ ซื้อกระสุนก็ได้นะแต่ไม่มีค่าตังค์ก็มาเป็นอย่าง เพราะก็จะมี player เนี่ย ก็กด F เลย
หน้าแบบ ไอ้หนุ่มแบบผมจัดการได้ครับ ที่ไอ้แคทเบนยิงอะไอ้เหี้ยผมจัดการได้ครับ ไอ้เหี้ยหน้ามันเป็นอย่างนั้นอะมันดูแบบ
นะฮะ
กระจอกอะผมจัดการได้ครับไอ้เหี้ยแล้วก็โดน
<laughs>
ตายอะไรเหี้ยหน้าแม่งแบบบทมาทำให้ตายอะไอ้สัส
นะ หน้าอ่อนไง มันจะมีคนจับ4 คนมึงมากับกูเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่มีไฟเหมือนพวกเขาเออไอ้ห่านั่นมันไปไหนแล้ววะน่ะมันลงมาแล้วกะ
เดี๋ยวมา ใช่ใช่ใช่ยิงเลย กูกูกู
เออคนลุงผมมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเหี้ย ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มึงต้องปรับแบบแสงให้มันอันนี้ไงสูงสุดอะ
โอ้ย
ปรับแสงเกมให้สูงสุดเลยอะมึงจะเห็นเลยเว้ย
เหี้ยไอ้วิว200อย่างแบกอะครับ
ธรรมดามันก็อยากให้จบเร็วๆมันได้ทองไง เดี๋ยวมันจะวิ่งไหนมามันจะหนีมา
ไอ้หนวดเนี่ย
ใช่ใช่4 คนอะ
เขาต้องจับเป็นนะ
จับ ใช่ใช่ มึงเลื่อนเมาส์เอาเชือกอะพยายามเวลาเรียกม้ามึงอย่าสแปมม้าเว้ย ม้ามันจะ แล้วมันจะไม่มาสักที
คุณลุง ผมไม่รู้ผมต้องทำยังไงอะ
จับตัวไหนก็จับเลือกสักตัวหนึ่ง
ได้เลยครับคุณลุง
ไปข้างบนกูไปข้างล่างดีมาก นั่นแหละนั่นแหละวิ่งไป
เออ ทำไมกูมาคนเดียวเนี่ยเฮ้ย
ไปเลยไปเลยทางนั้นแหละทางนั้นแหละแล้วก็เลี้ยวขวาลงมา ที่จริงถ้าง่ายๆก็คือยิงม้ามันด้วย
stamina ม้าหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ยหลอดสายฟ้าลงนี่คือเหี้ยอะไร
แบบ ก็คือม้ามึงหมดแรงไง ชิบหายละ
ทำไมวะ
ตัวหนึ่ง รีบไปรีบไปจับรีบไปจับไอ้ตัวนั้นอะ
แล้วเอาเชือกมาแล้วไงต่อวะ
แล้วมึงก็ขว้างใส่มันอะ
เว้ย
นั่นแหละนั่นแหละแล้วมึงก็ลงม้าเราไปกดตัว F ที่มัน มัดยังล่ะ
มัดแล้วอ่ะ
มัดแล้วมึงก็กดตัว F กระทืบมันอีก ให้มันสลบ
เอา
ประมาณ8 รอบหรือไม่ก็มึงก็เอาขึ้นมาเลยก็ได้แต่กู make sure
เขาเรียกว่ามืออาชีพ จำไว้
เอาตายเลยว่ะ
อะไรวะ make sure อะไรของมึงเนี่ย <laughs> ไม่กูต้องกดอะไรเนี่ย
กด checkpoint checkpoint
ไอ้เหี้ยชัวร์อาชีพ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงฟังกูอธิบายก่อนไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นงาน bounty อ่ะมันต้องทำเว้ยไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้ไงคือ quest มันคือตายเลยไอ้เหี้ยมันไม่สลบไง
จับได้ละ pick up
Pick up แล้วก็เอาขึ้นมา
ไอ้ห่าแล้วมันลากไปเลยอ่ะ
มึงเรียก เออช่างมันช่างมันไม่ตายหรอก แต่มึงห้ามลากเร็วไงไม่งั้นมันจะตาย แล้วมึงก็เอาขึ้นมาเว้ยมึงเรียกมามาใกล้ๆเลยกดตัว
กดอะไรวะ
R
สโลว์เหรอกด I ก็เนี่ย
ใช่กด R ค้างอ่ะ
จับได้ละไงต่อ ห่าน
ไอที่มันลากไอห่านั่นน่ะตาย
ไอ้ มึงเนี่ยนะไอ้เหี้ยจับดีๆก็จบไอ้เหี้ยมึงจะลากหาโม่มึงเหรอมึงไม่เบื่อบ้างเหรอไอ้เหี้ยมันทำอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำตก
<laughs> ลงมา เชี่ยเชี่ย
ชิบหายแล้วผู้มันอยู่ไหนวะ
ทำไมอ่ะ เออ เอานี่ไงนี่ไงเจอละเจอละอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ ไหนวะจะมืดจัด
นี่ไง กูบอกแล้วมึงอ่ะต้องปรับภาพ
เออเดี๋ยวต้องไปปรับอะจบตาเนี้ย
อ่ะ
อ่ะ
โอ้โหไอฮามามึงอ่ะที่มันเป็นสีแดงเนี่ยมันไม่ได้กินข้าวกินน้ำที่อะไรเลยเอา
เอา เอาเฟล
ไอเชี่ยนั้นฆ่าคนอีกละ
เหี้ยมึงจะจับลุงอย่างเงี้ยลุงเรียกเควียมอ่ะไอ้เหี้ย
ต่อมาหมู
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอามาไปวะเนี่ย กว่าจะผ่านนะแม่ยีด ไอ้เวล200อะไรไอ้เหี้ยแม่งเอาม้ากูไป
จะปล่อยหรือจะฆ่าหรือจะให้โดนรถไฟเหยียบ
มึงว่าไหนดีสุด
รถไฟเหยียบ ฮิวดิวะ
กดอะไรอ่ะ กด F อ่ะ
เออกด F ดิ
F ดูหมด
เออ พวกมึงเนี่ย รอรถไฟไป
ทำกูเสียเวลาชิบหาย ไอ้ที่นี่ทำอะไรวะเนี่ยออกรางรถไฟอ่ะ
ไม่วางระเบิดรอรถไฟไง แต่ที่จริงก็ฆ่าเลยก็ได้
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว มากูจะรอดู โอ้
เป็นไง
เละเป็นโจ๊กเลย
แม่งมันตามไม่ทันจริงไงใช่ไหม
ใช่
เนี่ย พอกดวิ่งปุ๊บมันก็วิ่งแบบ ความเร็วแบบฉีกไปเลยอะ
เอา
<laughs>
ขับมายังไงของมึงเนี่ย
กด control อะกด control จะเป็นเบรกมา
ม้ากูตายเลยเออ ทำม้ากูเหรอ ทำม้ากูเหรอ